ด้วยบุญกุศล บุญบารมีใดๆ ที่ข้าพเจ้าได้เคยสร้างสมมา ทั้งในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ เริ่มตั้งแต่ทานศีลเนกขัมมะ ปัญญาวิริยะ ขันติสัจจะ อธิษฐานเมตตาอุปคาหรือทศบารมี ขอบุญกุศลบุญบารมีทั้งหมดทั้งมวลนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้คำอธิษฐานของข้าพเจ้า เป็นจริงทุกประการ ทรัพย์ใดสมบัติใดที่ข้าพเจ้าเยียวยาข้าพเจ้า ได้เคยสร้างไว้ในโลกนี้จักรวาลนี้ หรือจักรวาลอื่น ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกเกิดจักรวาล ขอให้ทรัพย์เหล่านั้นสมบัติเหล่านั้น ย้อนกลับมาสู่ตัวข้าพเจ้าครอบครัวข้าพเจ้า คนรอบตัวข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าสามารถนำทรัพย์สมบัติเหล่านั้น